สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน game mode หรือที่ Xiaomi ใช้ชื่อ Game Turbo นะครับในมือถือ Xiaomi สำหรับตัวที่อยู่ในมือผมตอนนี้คือ Xiaomi Mi สิบ ที Pro ห้า จี นะครับ สามารถไปอ่านรีวิวได้ผมเขียนรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวผมแปะลิงก์รีวิวไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ไปกดดูกันได้ วิธีการใช้งาน game mode ของตัว Xiaomi นะครับ ให้กดเข้าแอปความปลอดภัยก่อนนะครับ จะอยู่ที่หน้าแรกเลย กดเข้ามาเสร็จเลื่อนลงมาที่ข้างล่างสุด เราจะเห็นชื่อ Game Turbo อยู่ตรงนี้ เรากดเข้าไปได้เลยครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะเปิดมาหน้า game mode แล้ว มันก็จะมีเกมที่เราเล่นอยู่นะครับ สมมุติถ้าเราดาวน์โหลดเกมมาใหม่แล้วมันไม่ขึ้นในนี้ เราก็สามารถกดเพิ่มได้นี่นะครับ บวกเข้าไปเลย แล้วเราก็เลือกเกมอย่างเช่นของผม เจ้า Call of Duty เนี่ยครับไม่ขึ้น เราก็กดเลือกเลยครับ เลือกเสร็จปุ๊บเรากด back กลับมาได้เลย แค่นี้นะครับก็ขึ้นแล้ว เรามาดูกันว่า game mode ทำอะไรได้บ้างนะครับ เราให้กดเจ้าปุ่มตัวที่เป็นรูปเฟืองขวาบนนี้นะครับ กดเข้ามาเลย ก็จะมาสู่การตั้งค่าของ game mode มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกสุดเลยคือ Game Turbo อันนี้ก็คือเวลากดเข้าเกมปุ๊บ เครื่องก็จะทำการ boost ความเร็วเคลียร์แรมอะไรแบบนี้นะครับ ให้เครื่องพร้อมเล่นเกมมากที่สุดเราก็เปิดเอาไว้ อันที่สองคือปุ่มลัดเกมทำให้เราสามารถเข้าไปการตั้งค่าของ game mode เนี่ยในระหว่างการเล่นเกมได้เลยเราก็เปิดเอาไว้นะครับ อันที่สามคือลบเกมที่เพิ่มเข้ามาจากหน้าจอหลัก หมายความว่าเกมไหนก็ตามที่มีไอคอนอยู่ใน game mode แล้วเราสามารถเอาออกจากหน้าจอหลักเพื่อลดความรกของหน้าจอได้โดยการกดเปิดอันนี้นะครับ ทิศทางของหน้าจอก็มีแนวตั้งแนวนอนนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจมันอันนี้ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ปุ่มลัดหน้าจอหลักคืออันนี้ทำให้เราสามารถเข้า game mode ได้ง่ายขึ้นคือถ้าเราเปิดปุ๊บแบบนี้นะครับ มันก็จะมีไอคอน Game Turbo ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราก็สามารถกดเข้าได้จากตรงนี้ง่ายๆเร็วๆ เรามาดูการตั้งค่ากันต่อนะครับ ที่โหมดประสิทธิภาพ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องให้เหมาะกับการเล่นเกมมากขึ้น และคือเพิ่มประสิทธิภาพของ Wi-Fi นะครับ ช่วยลดพวก latency ต่างๆของ Wi-Fi ทำให้การเชื่อมต่อรวดเร็ว ปิงน้อยอะไรแบบนี้นะครับ อันที่สองคือเพิ่มประสิทธิภาพควบคุมการสัมผัส อันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มความความไวในการตอบสนองของทัชสกรีนครับทำให้แบบการทัชสกรีนติดนิ้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็เปิดเอาไว้นะครับ และสุดท้ายคือปรับปรุงเสียงนะครับ ตัวนี้คือเป็นการปรับปรุงเสียงสนทนาของเราเวลาเราแชทคุยกับเพื่อนในเกมนะครับ ให้เสียงของเรามีความชัดเจนขึ้นลดเสียงรบกวน background noise อะไรต่างๆนะครับ ก็แนะนำให้เปิดไว้ทั้ง สาม อันแบบนี้เลย การเพิ่มประสิทธิภาพก็คือตัวนี้ก็เป็นการปรับปรุงเสียงรบกวนเหมือนกันนะครับ ก็เปิดเอาไว้เหมือนกันนะครับ รายการยกเว้นหน่วยความจำอันนี้นะครับ เวลาเราเข้า game mode เนี่ย เครื่องเนี่ยมันทำการเคลียร์แรมแล้วก็ปิดแอปที่เปิดอยู่ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เครื่องเนี่ยสามารถเอาแรมไปใช้งานสำหรับเกมได้อย่างเต็มที่ ทีนี้บางทีเราก็มีบางแอปที่เราไม่อยากให้ปิดเนื่องจากเราต้องการให้มันแจ้งเตือนตลอดเวลาเราก็ใช้ทำงาน เราต้องการให้มันรันตลอดอะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถไปทำการยกเว้นได้ อย่างเช่นอันนี้ ไลน์ ผมก็เปิดไว้เพราะผมไม่อยากให้มันปิดก็ทำแบบนี้แค่นี้เองง่ายๆนะครับ อัปเดต driver จี พี ยู อันนี้ก็เป็นการอัปเดต driver ของตัวชิปกราฟิกนะครับ ถ้ามี driver รุ่นใหม่ๆมาเราก็สามารถกดอัปเดตได้ตรงนี้ครับ ซึ่งพวกนี้บางทีก็จะเป็นการปรับปรุงให้รองรับเกมใหม่ๆได้ดีขึ้น การใช้งานลื่นไหลมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ มาดูต่อมาครับ ตรงนี้เป็น Do not disturb หรือการลดการรบกวนเวลาเล่นเกมนะครับ อันแรกคือรับสายและเปิดลำโพงอัตโนมัติ ก็คือเวลามีคนโทรเข้ามาหาเราระหว่างเราเล่นเกมเนี่ย พอเรากดรับสายจากหน้าเกมเนี่ย มันก็จะเปิดลำโพงทำให้เราสามารถคุยได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาหูเอามือถือขึ้นมาแนบที่หูนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยชอบผมปิดไป อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ เรามาดูปรับปรุงประสบการณ์นะครับ มีทั้งหมด สี่ อัน อันแรกคือปิดใช้งานความสว่างอัตโนมัติ ก็คือให้แสงหน้าจอเนี่ยมันคงที่ตามที่เราตั้งไม่มีการลดเพิ่มเอง ซึ่งอันนี้ดีมาก เพราะปกติเราเล่นเกมเนี่ยเราต้องถือแนวนอนแบบนี้ใช่ไหมครับ พอถือเนี่ยมือฝั่งนี้เราจะชอบไปบังพวกเซ็นเซอร์ต่างๆที่เอาไว้ปรับแสง พอบังเนี่ยปุ๊บ ตัวหน้าจอนะครับ มันก็จะ drop ความสว่างลง พอความสว่างลดเนี่ยบางทีเราเล่นกลางแจ้งเราก็มองไม่เห็นนะครับ ก็เป็นปัญหาในการเล่น ก็เปิดเอาไว้นะครับ อันที่สองคือปิดใช้งานโหมดอ่าน มือถือ Xiaomi นะครับ จะมีโหมดอ่านที่จะปรับให้หน้าจอออกสีส้มๆเหลืองๆนะครับ ทำให้เวลาเราอ่านคอนเทนต์อะไรยาวๆ หรือเล่น Facebook เนี่ยมันทำให้สบายตา แต่เวลาเล่นเกมเนี่ยเราก็คงอยากจะได้สีที่ดูสมจริงตามที่เกมมันมานะครับ ออกสีเหลืองๆบางทีมันก็แบบไม่สวย ก็เปิดเอาไว้ครับ อันที่สาม จำกัดท่าทางหน้าจอ ตัวนี้ก็คือปกติเนี่ยมือถือ Xiaomi นะครับ เราสามารถลาก สาม นิ้วลงปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วมันจะทำการแคปหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเปิดไว้แบบนี้นะครับ บางทีเราเล่นเกมอยู่เงี้ย เราจริงๆแล้วเรากำลังควบคุมเกม แต่มันมองว่าเรากำลังแคปจออยู่ ก็กลายเป็นปัญหา ดังนั้นถ้าเราเปิดอันนี้ปุ๊บ ไอ้ฟังก์ชันการแคปจอระหว่างเล่นเกม โดยการใช้ สาม นิ้วปาด มันก็ใช้งานไม่ได้ ก็ทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็แนะนำให้เปิดไว้ อันสุดท้ายนะครับ คือไม่ต้องเปิดแถบการแจ้งเตือน คือเวลาเราลากนิ้วจากขอบลงมาเนี่ย ตัวแถบการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทำให้เล่นเกมได้อย่างลื่นไหลมากขึ้น ก็เปิดไว้เช่นกันนะครับ อันสุดท้ายคือจำกัดปุ่มและท่าทางนะครับ ก็คือทำให้พวกปุ่มต่างๆเนี่ยมันไม่ขึ้นมาเอง ระหว่างเล่นเกม เราจะต้องแบบตั้งใจกดนิดนึง ก็ทำให้เล่นเกมลื่นไหลขึ้น ไม่มีการแบบสับไปสับมา อันนี้ก็แนะนำให้เปิดไว้เช่นกันนะครับ เสร็จ เรามาเข้าเกมดูนะครับ เวลาเข้าเกมเนี่ยเราสามารถเข้าเจ้าเกมเทอร์โบได้โดยการปัดที่ขอบซ้ายบนแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ซึ่งตัวนี้ก็ทำได้หลากหลายนะครับ ตัวอันแรกเนี่ยครับที่เป็นรูปจรวดเนี่ยครับ ก็คือเป็นการทำความสะอาดแรม อันนี้คือบางทีถ้าเราเล่นเกมแล้วรู้สึกว่าอยู่ดีเกมมันก็อืดกระตุกอะไรก็ไม่รู้ให้ลองกดดูนะครับ ถ้าทำให้เครื่องลื่นขึ้นได้จริงๆนะครับ สองอันนี้นะครับ ก็เป็นอัดวิดีโอหน้าจอแล้วก็แคปจอนะครับผม เราสามารถกดอันเนี้ยเพื่อเลื่อนแถบลงมาได้อีกข้างล่างก็มีเต็มเลยครับ อันนี้นะครับเป็นการปิดการแจ้งเตือนแบบลอยนะครับ สำหรับเราไม่ต้องการให้มีการแจ้งเตือนมารบกวนเลย อันนี้ก็เป็นการเปิดปิด Wi-Fi นะครับผม แล้วอันนี้นะครับก็เป็นการแบบว่าบอกว่าเราใช้จะใช้ซิมไหนในการต่อ ซึ่งอันนี้ผมมีซิมเดียวก็เลยขึ้นอันเดียวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นโปรแกรมเปลี่ยนเสียงนะครับ เวลาเราพูดกับเพื่อนบางทีเราไม่อยากจะใช้เสียงของเราเอง เราอยากจะแปลงเสียงเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ จะเป็นเสียงผู้หญิง เสียงเด็ก เสียงผู้ชาย เสียงหุ่นยนต์ เสียงการ์ตูนอะไรแบบนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นการปรับ ความอิ่มสีนะครับ อย่างเช่นเราดูแสงของหน้าจอนะครับอันนี้เห็นไหมครับ สีก็จะมีความอิ่มสดใสขึ้นมานี่เพิ่มความสว่างนะครับ หรือจะปรับทั้งสองอันก็ได้ ซึ่งบางทีการปรับความอิ่มเนี่ยก็ทำให้เราสามารถมองเห็นรายละเอียดที่อยู่ใน ที่สว่างมากๆ หรือมืดมากๆเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับที่เป็นรูปหน้าจอเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นการฉายภาพขึ้นไปยังหน้าจอที่รองรับนะครับ คือตัวไหนถ้ารองรับการฉายภาพเราสามารถกดตัวนี้เพื่อฉายขึ้นไปทำให้ คนอื่นสามารถเห็นเราเล่นเกมบนจอใหญ่ได้ด้วย ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการใช้งานแบบปิดหน้าจอคือเกมที่ มันเกมเราเล่นแบบต้องเปิดบอทใช่ไหมครับ เราก็ ต้องเปิดเกมทิ้งไว้ แต่ถ้าเราเปิดเกมเราต้องเปิดจอทิ้งไว้ด้วยทำให้มีปัญหาคือมันเปลืองแบตเราสามารถใช้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะปิดหน้าจอมืดไปเลยนะครับ เหมือนเราปิดเครื่องแต่จริงเกมยังรันอยู่เบื้องหลัง แล้วถ้าเราจะเปิดอีกทีเราก็แค่กดเปิดหน้าจอปลดล็อกธรรมดาแค่นี้เองนะครับ ตัวอันนี้ก็คือเป็นการเข้าการตั้งค่าที่เราผ่านมานะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยครับ จะทำให้เราสามารถเปิดแอปต่างๆ แบบหน้าจอเล็กแบบนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราเล่นเกมอยู่สมมุติ มีเพื่อนทักแชทมา เราอยากจะตอบอะไรแบบนี้ หรือเรากำลังรอ respawn อยู่ เราก็อยากจะ ขี้เกียจรอเฉยๆ อยากจะเล่นเน็ตดูนู่นดูนี่บ้าง เราก็สามารถกดแบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาด้วย วิธีการปิดไอ้หน้าจอเล็กเนี่ยครับ ให้สไลด์จากข้างล่างขึ้นข้างบนแบบนี้ มันก็จะปิดไปเองนะครับ ก็จะเห็นว่าแอปเพียบเลยครับ แอปที่เราโหลดมาก็มี นี่นะครับเนี่ยอย่าง ไลน์ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ Facebook Messenger แอป Facebook เองก็ได้นะครับ และนี่ก็คือฟีเจอร์ทั้งหมดของแอป Game Turbo ตัวช่วยในการเล่นเกมของ Xiaomi ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ